สามคนมาร่วมงาน
เป็นยังไงบ้าง
ใช้คำว่าคนเมื่อกี้คุณพูดว่าคน
ทั้งสามคน
อ๋อได้ยิน
ทั้งสามคนมาร่วมงาน Pride Month คือบุ๊คโกะแขแล้วก็มะตูมก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนในสังคมของ
ได้ยินเป็นตนขอโทษ
LGBTQ แล้วก็ LGBT นะคะความหลากหลายทางเพศจริงๆไม่ว่าจะเป็นเพศไหนบุ๊คโกะว่าเราก็เท่าเทียมกันหมดน้องแขเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมน้องตูมเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมส่วนที่บุ๊คโกะเองก็เรียนรู้สิ่งที่ดีๆจากน้องสองคนเพื่อเป็นสิ่งที่ดีของสังคมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เหนื่อยเลย
ทำไมอ่ะ
เออไม่แขเองก็เหมือน
ตอบก่อนนะโชคดีแล้วจะได้ตอบดีๆ
ไม่แต่แขเองก็เหมือนกันก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีถามว่าสังคมเปิดเยอะขึ้นมากไหมก็เปิดขึ้นมากแล้วแต่หลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะ new generation หรือว่าเด็กอะไรเงี้ยก็ยังต้องการได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วกว่าบนโลกเราเนี่ยฮะมันมีคนที่ค่อนข้างจะหลากหลายเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงพวกเราก็ยังคงทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปนะฮะก็พยายามเต็มที่แล้วเป็น
ใช่
LGBT ที่เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นคนดีของสังคมอย่างที่รุ่นพี่ของเรานะฮะได้ทำมาค่ะ
ถามว่าตูมเป็นคนดีขนาดนั้นไหมไม่ขนาดนั้นนะฮะก็คืออย่าเพิ่งไปเหมารวมว่าดีระดับเขาแต่ว่าตูมมองว่าตูมออกมาวันนี้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับ LGBT อีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิความเท่าเทียม
ใช่ ค่ะ
มันยังมีคนอีกเยอะมากมี LGBT พี่น้องเราอีกเยอะมากที่ไม่มีโอกาสได้มาแต่งตัวเดินขบวนเหมือนกับพวกเราด้วยซ้ำเขายังต้องต่อสู้ในเรื่องของคำนำหน้าต่อสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายข้อแบบต่างๆอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นตูมว่าคนในวงการบันเทิงส่วนใหญ่ออกมาครับเพื่อความสนุกสนานเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสีสันเป็นส่วนหนึ่งแล้วแต่จริงๆพวกเราทุกคนต้องการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมให้กับมนุษย์ทุกคนได้อยู่ร่วมโลกกันอย่างมีความสุขครับ
ขอเสียงปรบมือให้มาตูมด้วย
ครับ
คืออย่างแรกเนี่ยต้องรู้สึกดีใจสำหรับคนที่เขามีคู่แล้วอย่างทั้งสองท่านนะคือบุ๊คโกะเนี่ย
มีคู่เลยเหรอ
ใช่ทั้งคู่เขามีคู่กันหมดแล้วคือ
ไม่นี่จดทะเบียนแล้ว
ทำไมไม่ให้มันจบที่ไมค์เดียวเดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกไมค์
ไม่หรอกจริงต้องบอกอย่างนี้ว่าความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นสำหรับพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยหนึ่งคือที่สำคัญคือหลากหลายคู่เวลาที่เขาป่วยหรือไม่สบายเขาไม่มีสิทธิ์เลยแม้แต่จะเซ็นยินยอมให้คู่สมรสของเขาหรือว่าคู่ชีวิตเขาได้ผ่าตัดหลายชีวิตต้องจากไปแบบไม่ได้มีการบอกลาส่วนหลายๆคู่ทำมาหากินมาด้วยกันอยู่ตั้งแต่วัยรุ่นยันแก่อีกคนนึงเสียชีวิตก็ไม่ได้รับสิทธิ์ดูแลจากสมบัติที่มีที่หาด้วยกันอันนี้บอกว่าเข้ามาครอบคลุมและดูแลทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งกับคู่ชีวิตเราใครจะจากกันก่อนแต่เวลาจากกันต้องจากแบบมีความสุขรวมถึงการขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงเงี้ยค่ะบุ๊คโกะมองว่าบางทีเนี่ยเราเองก็เป็นคนเหมือนกันมีชีวิตจิตใจและบุ๊คโกะเชื่อว่าเด็กอ่ะจะ โยงใยสายสัมพันธ์ให้คู่สมรสได้สมบูรณ์แบบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดกฎหมายหลาย ๆ ข้อก็อาจจะมีความละเอียดอ่อน อันนี้เราก็ต้องศึกษาให้ชัดเจนจริงไหมครับมะตูมแล้วก็แขขาในฐานะที่คุณแต่งงานไปแล้วเป็นยังไงบ้างไหนเล่าสิ
ใช่ ไม่ก็จดทะเบียนแล้วอย่างแขกก็ตอนนี้กำลังรอดูอยู่ว่าในเรื่องของข้อกฎหมายอย่างเงี้ยจริงๆยังมีอีกสายหลายงานหลายอาชีพนะฮะที่จะได้รับการคุ้มครองหรือไม่อะไรยังไง อันนี้ก็ต้องมาดูอีกทีอย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างอย่างแขจะจดทะเบียนสมรสซึ่งสามีเป็นชาวต่างชาติก็ถามว่ามันจะได้สิทธิคุ้มครองอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปทำการศึกษาแล้วก็ต้องดูกันอีกที
ค่ะ ส่วนมะตูมล่ะคะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะ
ดีอ๋อจริงๆตุมรู้สึกว่าไม่ว่าเพศไหนก็เหมือนที่เราเคยพูดกันนะครับถ้าอายุเป็นเพียงตัวเลขเพศก็แค่ตัวอักษรจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเพศไหนก็ตามถ้าเกิดชายหญิงเขาสามารถได้สิทธิการสมรส
ใช่ เท่าเทียม
LGBT ก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันอันนี้คือเป็นแบบ logic ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีด้วยที่ปีนี้น่าจะเต็มใบแบบ 100% แล้วด้วยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็มา
ใช่
celebrate ร่วมกันมาเฉลิมฉลองด้วยกันในเดือน Pride Month แบบนี้ครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็น step แรกของชาวเราไหมคะในเรื่องกฎหมายอื่นๆต้องตามมาไหมคะทางคำนำหน้าหรืออื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอาจริงๆก็ในฐานะที่อยู่ต่างประเทศมานะฮะก็ในต่างประเทศอย่างเช่นสวีเดนอะไรเงี้ยกฎหมายพวกนี้ก็มีวิธีการจัดการของเขาเพื่อนๆหลายคนนะฮะที่เป็นทรานส์นะฮะ
ค่ะ
ผ่าตัดแปลงเพศเรียบร้อยแล้วก็ได้ใช้นางสาวอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างถูกต้องนะโดยไม่มีข้อกังขาอะไรแต่ว่า มุมมองก็ตอนนี้ขอให้เริ่มที่สมรสเท่าเทียมก่อนแล้วเรื่องอื่นๆก็ค่อยๆตามมา
ใช่ค่ะ จะตามมา
ใช่
แขกเชื่อว่ายังไงตามมาแน่นอนแต่ว่าอดใจรอนิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนเท่านั้นเองครับ
มันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วล่ะบุ๊กบอกว่าจริงๆแล้วพอพรบคอมพิวเตอร์ที่ออกมารวมถึงพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะที่มันออกมาเนี่ยทำให้ความเท่าเทียมมันเกิดขึ้นจริงๆในสังคม นั่นหมายถึงความเจริญที่แท้จริงเข้ามาสู่บ้านเราแล้ว ดังนั้นค่อยๆค่อยๆรอเป็น step step อย่างที่แขบอกแล้วตูมล่ะคะเรื่อง
ก็คือตุมก็อย่างที่บอกเลยครับผมสิ่งที่หลายๆคนในชาว LGBT community เรียกร้องอ่ะมันไม่ได้เป็นการเรียกร้องเพื่อต้องการให้คนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นแต่เราต้องการขึ้นมาเท่าเทียมกันมากกว่าเพราะว่าตอนนี้มันยังมีข้อกฎหมายบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สมเหตุสมผลและก็ยังไม่ยุติธรรมสำหรับชาว LGBT ในเรื่องของกฎหมายการจ้างงานก็ตามมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเรื่องของสุขภาพเรื่องของแบบว่านัก
การลาป่วยใช่
คือทุกอย่างอีกเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่เรามีพรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูบานแรกซึ่งไปสู่บานถัดไปยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนละกันที่แบบคอย support แล้วก็ต้องขอบคุณชาว LGBTQ กันเองด้วยที่คอย support และก็สนับสนุนกันและกันมาแบบนี้ครับ
จริงๆถนนพาเหรดมันสั้นมากๆเลยนะคะ
โอเคนะ
โอเค
โอเคนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.